สาขาชลบุรีบางแสนนะครับ แรงม้าความแรงระดับรุ่น top ข้างในใหม่มาก อยากให้มาลองจริง ๆ มันใหม่
คลัตช์ไม่แข็งขับแล้วก็ค่อนข้าง ใช้งานในเมืองก็ยังคงสะดวกสบายนะครับ
ราคาเบามาก ๆ บอกแล้วต้องตกใจเลย สวัสดีครับ วันนี้ภูมิคาโร ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรกับรายการลองขับกับคาโร Special ครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาชลบุรีบางแสนนะครับ เป็นคาโรออโตมอลสาขาใหม่ สาขาแรกในชลบุรี และก็สาขาแรกในต่างจังหวัดด้วยอันนี้ อยากให้ pan ไปรอบๆจังเลย บอกเลยว่า มีรถมากมายหลายคันเลย มีทั้งแบบ SUV ซีดาน 5 ประตูและที่สำคัญวันนี้มีรถกระบะด้วย ถูกใจเอาใจคนชลบุรี และคนที่ชอบขนของด้วยซิ่งซิ่งด้วยสุดๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับนี่เลย Mitsubishi Triton รุ่นนี้เป็นรุ่น Plus นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2.4 GLS เกียร์ manual เป็นแบบยกสูงด้วย แล้วก็เป็นแบบ double cab ด้วยครับ มีความพิเศษอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามาดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนละกันดีไซน์ด้านหน้าอย่างที่บอก Mitsubishi Triton ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวท็อปของเกียร์ manual ละกัน เพราะว่าจะเห็นว่ามีทั้งไฟ LED มีทั้งไฟตัดหมอก อันนี้มีมาให้ด้วยและด้านหน้าเนี่ยคือดูสวยอ่ะพอเขาตกแต่งเป็นแบบโครเมียมเนาะเข้ากันได้ดีกับตัวโลโก้เลย แล้วก็ตัว กันชนด้านหน้าอันนี้บอกว่าแบบเนียบกริบมากอ่ะสำหรับรถนี้ที่คาโรนะครับแล้วก็สีทั้งหมดแล้วก็เส้นสายทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความแบบวัยรุ่นอ่ะแบบลู่ลม ใครเป็นสายซิ่งซิ่งอันนี้บอกได้เลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณและที่สำคัญคือแรงม้าคันนี้ ตอนที่ออกตัวเปิดตัวกันมาคันนี้ปี 2017 เนาะเรียกได้ว่าเป็นแรงม้าความแรงระดับรุ่น top ในประเทศไทยที่ออกตัวรถกระบะแบบ double cab ในตอนนั้นเลย มาเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะครับ ดีไซน์ด้านข้างบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนี่เส้นสายต่างๆ อันนี้คือเลือกใช้สีเน้นเป็นสีเทา ซึ่งเป็นสีเทาที่บอกเลยว่าไม่ได้แก่นะ คือบางเทาเนี่ย ดูแล้วคือแก่มาก แต่อันนี้คือเทาวัยรุ่นน่ะเข้ากันได้ดีกับตัวเส้นสายทั้งหมด และเขาเสริมด้วยวัสดุตกแต่งแบบโครเมียม อย่างตัวกระจกมองข้างอันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ซึ่งไฟเลี้ยวอันนี้เป็น LED บอกได้เลยสวยงามและดูพรีเมียมสุดๆ บันไดข้างทั้งหมดติดตั้งมาให้พร้อมเนื้อตัวยกสูง ซึ่งก็เลือกใช้เป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ ตัว ประตูทั้งหมดอันนี้เป็นกุญแจแบบ immobilizer นะครับ เข้าง่ายออกสะดวกนะครับคันนี้ อ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคืออันเนี้ยเขาติดตั้งตัวกันสาดอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูรถกระบะเนาะที่สำคัญเลยเราต้องดูหลังรถ คือตัวการดีไซน์ทั้งหมดก่อนละกันการดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยบอกได้เลยว่ากลมกลืนไปกับ ทั้งตัวรถเลยคือเลือกใช้เป็นสีเทา ซึ่งอันนี้โอเค มีโลโก้มาให้เรียบร้อยนะครับ และอันนี้เขาใช้เป็น MIVEC ตัว Clean Diesel เนาะเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ในนี้นอกจากแรงแล้วยังมีความสะอาดรักโลก ใครเป็นสายรักโลกคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ และที่สำคัญคือมีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อย ใครถอยเข้าถอยออกกระบะยกสูงบางทีมองยากเนาะมีกล้องมาก็ทำให้ขับขี่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูภายในกันบ้าง นี่พื้นที่การเก็บของภายในอันนี้มีตะขอเกี่ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ภูมิรู้สึกว่าแม้ว่าจะเป็น double cab แต่ก็ยังสามารถใช้ขนของได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันกว้างนะครับ แล้วก็ตัวสภาพรถต่างๆ นี่ขนาดตัวขนของข้างหลังอันนี้ก็ยังใหม่นิ้งนะครับสำหรับตัวไททันตัวนี้ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าภายในอ่ะเลือกใช้โทนสีที่คลาสสิกแล้วก็ใช้ได้แบบ ตลอดกาลแน่นอนอ่ะคือใช้สีดำตัดกับสีเงิน ซึ่งอันเนี้ยบอกได้เลยว่าขับได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะครับ ส่วนกุญแจอย่างที่บอกเป็นกุญแจที่เป็น immobilizer นะครับ แล้วก็การันตีว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของเกียร์ manual เพราะว่าเขาใช้ปุ่ม push start นะครับ ก็ เนี่ยทันสมัยเนาะวัยรุ่นเนาะอันนี้เป็นกระบะที่ดูไม่แก่แน่นอนแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนพวงมาลัยอ่ะอันเนี้ยสามารถปรับได้ทั้งหมด4ทิศทางก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ก็สามารถปรับได้ตามความถนัดของแต่ละคนเนาะระยะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะครับ ส่วนเบาะ เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับเบาะด้านหลังหุ้มหนังสวยงามเบาะใหม่นะ จริงๆ ตรงเนี้ยคันนี้เลยบอกได้เลยคันนี้ข้างในใหม่มาก อยากให้มาลองจริง ๆ มันใหม่มากจริงๆอ่ะเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้สำหรับเบาะคนขับนะครับ ในส่วน Entertainment ทั้งหมดเนี่ยมีแดชบอร์ดบริเวณด้านหน้า ซึ่งอันเนี้ยสามารถเป็นจอทัชสกรีนได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบ USB Bluetooth ก็ได้ มีช่องใส่ CD DVD มาให้ด้วย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ iPad ได้นี่เขามีตัว USB มาให้พร้อม แล้วก็มี power outlet อะไรมาให้พร้อมนะครับสำหรับคันนี้ เรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้าง อย่างที่บอกคันนี้เป็น double cab เพราะฉะนั้นด้านหลังอันเนี้ยภูมิมานั่งแล้วอะ คือบอกเลยว่าเหมือนไม่ได้นั่งอยู่บนรถกระบะ คือมันไม่อึดอัดมันไม่แคบ ภูมิเนี่ยเคยนั่งรถ cab ครึ่งมาก่อนนะ คือ feeling แตกต่างเลย คันนี้แบบมี headroom legroom เหลือเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยอ่ะด้านนั้นมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย บริเวณตรงกลางอันนี้ก็คือมีที่เก็บของแบบมีทั้งถาด ด้านในเนี่ยคือแบบโอ้โหลึกสุดใจอ่ะคือครึ่งแขนอ่ะที่เก็บของคือครึ่งแขนเลยคือก็เก็บได้เยอะแล้วก็ประทับใจนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่าเขามีแอร์แบบ auto ให้ด้วยสำหรับไตรตันตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาลองขับกับคาโลนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติพิเศษอย่างสูงเลย เพราะเรามีพลขับ มาให้เกียรติขับในวันนี้นะครับ ขอต้อนรับคุณวรวิทย์ Head of Recondition ของคาโรครับแปะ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 อ่ะพี่เอ็ก
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหน ลองขับกับคาโร Special อยู่ชลบุรีแบบนี้แน่นอนขับเลียบหาด ทดลองสมรรถนะของ Mitsubishi Triton ตัวนี้กันนะครับ เป็นเกียร์กระปุก เครื่องยนต์เท่าไหร่ 2.4 เนาะดีเซล เป็นตัวท็อปและของตัวเกียร์กระปุก manual แล้วก็กำลังแรงม้าเนี่ยบอกเลยว่า 181 181 แรงม้าอ่ะ ตัวเลขเขาขึ้นมาว่าแรงเรามาลองขับกันแรงจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราจะทดสอบอะไรบ้างพี่เอ็ก
เดี๋ยวนี้เราจะไปลองหาถนนที่มันเป็น หลุมเป็นบ่อนะครับ
โอเค
แล้วก็ลองทดสอบช่วงล่าง
โอเค ทดสอบความเร็วสักนิดไหม 181
ทดสอบความเร็วสักนิดครับ
ได้ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกเนาะ เพราะฉะนั้นถ้า เป็นสายรถกระบะแล้วใครชอบเป็นแบบ ชอบแบบ manual ชอบกระปุกคันนี้บอกเลยว่าน่าจะถูกอกถูกใจ เพราะว่ากำลังแรงม้าเนี่ยก็คือเป็น top แรงสุดในตั้งแต่ตอนมันเปิดตัวแล้วแหละ มันเปิดตัวปีประมาณ 2017 นะ รถคันนี้ถอยออกมา แล้วก็ราคาค่างวดเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงมากนะ มันประมาณ 500,000 ต้นๆนะครับ พวงมาลัยเป็นไงบ้างพี่เอ็กซ์มันโอเคไหม
พวงมาลัยก็ค่อนข้าง firm นะครับ
ค่อนข้าง firm
ค่อนข้าง firm เดี๋ยวเรายังตอบไม่ได้ว่าพวงมาลัยคมไม่คมอะไรเข้าโค้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูตอนเราวิ่งทำความเร็วแล้วกันนะครับ
ได้ feeling คลัตช์เป็นไงบ้างครับคันนี้
feeling คลัตช์ก็ เป็นรถกระบะนะครับ เป็น manual ที่ คลัตช์ไม่แข็งขับแล้วก็ค่อนข้าง
อ่า
ใช้งานในเมืองก็ยังคงสะดวกสบายนะครับ
ครับ และคันนี้
ระยะเกียร์ก็ค่อนข้างที่จะสั้นเวลาเข้าเกียร์ก็กระชับ
แล้วก็ตัวเบาะนี่นั่งเป็นยังไงพี่เอกโอเคไหม
เบาะค่อนข้างที่จะนุ่มสบายนะครับอกกระชับตัวนิดหน่อย
อืมอืม
นะครับ ก็ผู้โดยสารถ้าเกิดรูปร่างใหญ่หน่อยก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง แต่ก็จะได้ในส่วนของความกระชับเวลาเราขับในความเร็วสูงนะครับ
อืม
เข้าโค้งอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้โยน
ก็จะมั่นใจขึ้น
ก็จะมั่นใจขึ้นใช่ครับ
ไม่โยนใช่ไหม
ก็
รถกระบะยกสูง
ตอนนี้ความเร็วอาจจะไม่ได้แบบว่าใช้ความเร็วมากนะครับ แต่ว่าลองรูดตามหลุมตาม
อืม
คือถนนเส้นที่เราลองอยู่เนี่ยค่อนเป็นถนนคอนกรีตนะครับ
ฮะ
แล้วก็ค่อนข้างจะมีตัวของฝาท่อระบายน้ำค่อนข้างเยอะ เป็นถนนขรุขระนะครับ
อืม
ก็ลองรูดแทบจะทุกหลุมที่ขับผ่านมาก็ช่วงล่างค่อนข้างที่จะซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับ
ครับ อ่า
เราจะแทบจะไม่รู้สึกเรื่องของ เสียงตึงตัง
อืมอืม
นะครับ เข้ามา
มันไม่กระด้างเนาะ
ใช่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า
มันโยนขนาดนั้น
ไม่ได้รู้สึกกระด้างขนาดนั้น
โอเค
ก็ยังมีฟีลลิ่งของ ความเป็นรถเก๋งนะครับ
ครับแต่อย่างที่บอกแหละมันเป็นรถกระบะยกสูงอาจจะให้มันเหมือนแบบว่า C segment ซีดานอะไรประมาณนั้นมันก็
ก็อาจจะไม่ได้นุ่มขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าถือว่าไม่มึนหัวนะปกติคนที่นั่งรถเก๋งแล้วมานั่งรถกระบะแล้วจะมึนหัวเนาะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มึนหัวอะไร นะครับสำหรับรถคันนี้
เบรกนะครับ คันนี้เป็นหน้าดิสเบรกแล้วก็หลังเป็นดรัมเบรกนะครับก็
ครับ
การเบรกเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามัน หนักจนกระทั่งหัวทิ่มเวลาเบรกแต่ละครั้งก็แรงเบรกค่อนข้างจะดูดค่อยๆดูดเท้าเข้าไปเพราะเบรกก็ค่อนข้างนิ่มนวลนะครับ
อืม
ไม่ได้รู้สึกแบบ เบรกหนักจนกระทั่งหัวทิ่มทุกครั้งที่เบรกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คันนี้ หลักๆเลยออกไปทางนุ่มนวลขับขี่สบาย
ครับ
ไม่ได้ล้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับถ้าเทียบกับว่าคันนี้ที่เรากำลังขับกันอยู่เป็นกระบะแล้วก็เป็นเกียร์แมนนวล
อืมรายนี้รู้สึกเป็นขับสองเนาะไม่ให้ขับสี่
ใช่ครับเป็นขับสองมุมมองทัศนวิสัยนะครับ
ครับ อ่า
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ มองได้รอบทิศนะครับ ไม่ได้มีจุดที่เป็นจุดบอดเยอะ นะครับถ้าเทียบกับไซส์รถที่เป็น4ประตูขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ยกสูง จุดบอดก็น้อยนะครับ เลี้ยวตามโค้งอะไรเงี้ย จุดอับตาม มุมกระจก ซ้ายขวาก็ไม่ค่อยมีนะครับ อัตราเร่งแซงนะครับ ทำได้ ถือว่า กระฉับกระเฉง นะครับ
อืม
เร่งแซงทางไกล พวงมาลัยเลี้ยวก็ค่อนข้างที่จะคม นะครับ ไม่ได้มีระยะฟรีเยอะ สำหรับตัวพวงมาลัย
ก็คือค่อนข้างเหยียบตอบสนองได้ดีเหยียบปุ๊บไปปั๊บ
ตอบสนองได้ดีช่วงล่างก็ใช่ช่วงล่างคม
อ่า
หลายๆท่านที่กลัวเรื่องของกระบะยกสูงแล้วมันจะย้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะคันนี้น่าจะ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดี ก็คือเราไม่รู้สึกถึงอาการย้วยอาการโยนเวลาเข้าโค้งเร็วๆนะครับ
อืม และทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจนะครับของ Mitsubishi Triton 2.0 GLS รุ่นนี้รุ่น Plus เป็นแบบ Double Cab นะครับ ราคาเบามาก ๆ บอกแล้วต้องตกใจเลยคือ 529,000 บาท และไมล์น้อยมาก น้อยมากจริง ๆ ประมาณ 36,000 เท่านั้น ไมล์36,000 กับความใหม่นิ้งข้างในเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนมือหนึ่งเลยแล้วกันฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อคาโรมาได้นะครับ ที่ th.caro.co โทรมาเบอร์ 024609380 หรือว่าใครที่เป็น อยู่แถวแถวชลบุรี แถวแถวพัทยาก็สามารถมาที่คาโรออโต้มอสาขาชลบุรีบางแสนได้ เราอยู่ติดถนนใหญ่ถนนสุขุมวิทเลยนะครับ มาง่ายมาสะดวกพิมพ์คาโรชลบุรีบางแสนขึ้นเลยครับ มาตาม Google Map ได้ และที่สำคัญเลยคือเรามีโปรโมชั่นจากคาโรมามอบให้คุณแน่นอนนะครับทำให้คุณสามารถแบบเป็นเจ้าของรถในฝันของคุณได้ให้สบายมากขึ้น แล้วก็มีของแถมอีกมากมาย สามารถถามทางพนักงานหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ และสามารถโทรมาได้อีกครั้งนึงครับ ย้ำเบอร์ 024609380 ได้เลยนะครับ และพิเศษสุดๆเลยสำหรับใครที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงของลองขับกับคาโลนะครับ เพียงแค่คุณซื้อรถและออกรถกับคาโล และบอกนิดนึงครับว่าคุณมาจากลองขับกับคาโลนะครับ เรามีของรางวัลพิเศษเพื่อคุณด้วย อย่าลืมนะครับ ออกรถกับคาโล บอกลองขับกับคาโลนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้ไม่ได้มีแค่ Mitsubishi Triton แต่ที่คาโรเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกสรรครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ รถ SUV Eco Car มีให้เลือกแน่นอนที่ th.caro.co ซึ่งเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คันครับ และทุกท่านก็สามารถมั่นใจได้ในคุณภาพของคาโรครับ ด้วยการรับประกัน Carro Certified ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบคุณภาพกว่า 160 จุด อันนี้เราเน้นย้ำในความละเอียดแม่นยำมาก ๆ นะครับ นอกจากนี้ยังรับประกันว่าคาโรไม่กอไมไม่มีการชนหนัก ไม่มีการประสบอุบัติเหตุ ไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ยังรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ถึง 1 ปี รวมถึงถ้าใครไปลองขับแล้ว รู้สึกไม่พอใจภายใน 5 วัน สามารถมาคืนเงินหรือเปลี่ยนคันได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ภูมิคาโรขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามรายการลองขับกับคาโรและรายการอื่น ๆ ของคาโรนะครับ ได้ที่ Facebook Carro Thailand หรือ YouTube Carro Thai และทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียของคาโรนะครับสำหรับวันนี้ภูมิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Carro.